มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นบนท้องฟ้าในประเทศเยอรมนี ที่มีผู้คนทั้งเมืองเป็นพยานยืนยันได้ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมาก มีผู้คนเป็นจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่น่าเสียดายที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน ที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการถ่ายภาพ จึงมีหลักฐานเพียงแค่คำบอกเล่าและภาพเขียนเท่านั้น ตำนานการต่อสู้ของ UFO นับร้อยเหนือท้องฟ้าประเทศเยอรมนี ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีอย่างกล้องถ่ายภาพหรือวิดีโอทำให้เราสามารถจับภาพสิ่งประหลาดที่เราเรียกกันว่า UFO ที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อบันทึกเป็นหลักฐาน แต่ในสมัยโบราณ เราคงยังไม่มีอะไรที่จะบันทึกไว้ได้ นอกจากคำบอกเล่าและภาพวาด ที่พอจะทำให้เรานึกภาพได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 เมษายน ปีคศ 1561 มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นบนท้องฟ้า เหนือเมืองนูแลมเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ทุกคนในเมืองจำนวนมาก เป็นสักขีพยาน ในเหตุการณ์ที่ทุกคนเรียกมันว่าการต่อสู้บนท้องฟ้า พยานหลายคนกล่าวเหมือนกันว่า ในช่วงรุ่งอรุณของวันดังกล่าว สวรรค์เกิดการระเบิดขึ้น มีการต่อสู้กันระหว่างดวงอาทิตย์และวัตถุประหลาดขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกากบาทหลายร้อยลำบนท้องฟ้า เหตุการณ์ทั้งหมดสิ้นสุดลงเมื่อมีการปรากฏตัวของวัตถุสามเหลี่ยมสีดำขนาดใหญ่ ทำให้ยานก่อนหน้านี้หลายลำเสียหายและตกลงไปนอกเมือง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้มีภาพที่ถูกวาดขึ้น ติดเป็นกระดานข่าวอยู่ในเมืองนูแลมเบิร์ก แน่นอนว่ามีผู้คนจำนวนมากสงสัยว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นกันแน่ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างที่ถูกตีความผิดๆโดยผู้คนในเมืองนูแลมเบิร์ก ผ่านมุมมองของศาสนาและสงคราม หลังจากนั้นก็มีรายงานการพบเห็นเกี่ยวกับวัตถุแปลกๆบนท้องฟ้าบ่อยครั้ง ในช่วงระหว่างสงคราม 30 ปี ในปี 1618 ถึง 1648 ซึ่งเป็นสงครามที่สร้างความเสียหายมากที่สุดครั้งหนึ่งในทวีปยุโรป และนี่คือตำนานการพบเห็น UFO ที่น่าสนใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่น่าเสียดายที่ในสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีบันทึกภาพได้ ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ การต่อสู้ในอวกาศ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเยอรมันอีกครั้งหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเป็นจุดเปลี่ยนเทคโนโลยีของประเทศเยอรมนี ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และพัฒนากลายมาเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง UFO ตกที่ป่าดำเยอรมนี ป่าดำเยอรมนี เป็นป่าสนที่อยู่ในเทือกเขาริมแม่น้ำไลน์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนี เป็นป่าขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียง ความสวยงามของป่าดำกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่า ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ UFO ตกในปีค.ศ. 1936 4 ปีก่อนเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งนำไปสู่เทคโนโลยีก้าวกระโดดของเยอรมนี ในปี 1936 ยานอวกาศลึกลับทรงกลมขนาดใหญ่ รูปทรงคล้ายจาน มีตรงกลางนูน สีเงิน ตกลงกลางป่าดำเยอรมนี ชาวบ้านเมืองไฟเบิร์ก พบเห็นควันลอยขึ้นออกมาจากป่าดำ ต่างพากันมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความสงสัย หลังจากนั้น 2-3 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่หน่วย SS ก็เข้าควบคุมที่เกิดเหตุ ปิดล้อมอย่างรวดเร็ว จนผู้คนไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในป่าดำ แต่มีพยานผู้เห็นต่างเล่ากันว่า มีลักษณะคล้ายจานบินตกอยู่ในป่า หนังสือพิมพ์เยอรมันต่างก็เสนอข่าวในเวลานั้น เจ้าหน้าที่เก็บกู้ซากชิ้นส่วนจานบินส่งให้นาซีเยอรมันนำไปศึกษา วิศวกรนาซีศึกษาชิ้นส่วนจานบิน ชิ้นส่วนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ เครื่องกำเนิดต้าน